สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ในสวนมะพร้าวนะครับ นี่เป็นฝรั่งนะครับที่เราปลูกไว้ประมาณหกเดือนแล้วนะครับ เป็นฝรั่งหงเป่าสือไส้แดงนะครับ ดูนะครับ ดกไม่ไหว ดกหอไม่ไหวนะครับ ลูกเยอะมากนะครับ สงสัยจะต้องเก็บทิ้งก่อนนะครับ เพราะต้นน่าจะรับลูกไม่ไหวนะครับ นี่มะพร้าวรอบบนนะครับ เคยถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่เดือนที่เก้าแล้วนะครับ อายุของมะพร้าวแถวบนนะครับ ตอนนี้สมบูรณ์ทุกต้นเลยนะครับ นี่รดน้ำเพิ่งรดน้ำไปนะครับ ใหม่ๆเลย บรรยากาศยังเขียวอยู่เลยนะครับ แล้วเรามีการเปลี่ยนลูกเหม็นด้วยนะครับ ดูนะครับ ลูกเหม็นที่ต้นมะพร้าวนะครับ ลูกเหม็นนี่เราเดินผ่านก็จะได้กลิ่นเลยนะครับ ถ้าหมดกลิ่นแล้วเราก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้ไว้ป้องกันแมลงที่จะมากินมะพร้าวนะครับ กลิ่นค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ขนาดคนคนยังเมาเลยนะครับ เดินผ่านกลิ่นแรงมากนะครับ นี่บรรยากาศรอบบนนะครับ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หมดหน้าฝนแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาว แล้วก็เริ่มจะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับ นี่เราก็ต้องมาลดน้ำกันบ่อยๆแล้วนะครับ มะพร้าว บรรยากาศรอบบนของสวนนะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็นคันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ น้ำยังเต็มอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำยังเต็มอยู่นะครับ น้ำเต็มทุกร่องเลยนะครับ นี่น้ำดูใกล้ๆน้ำก็จะใสอยู่นะครับ เราถ่ายออกมาน้ำดูเหมือนน้ำจะไม่ใสนะครับ นี่รอบคันด้านบนนะครับ สูงประมาณสองเมตรนะครับ คันด้านบนนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในแต่ละร่องนะครับ น้ำยังเต็มอยู่ ปลาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อยู่ในคลองของเรา เป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ นี่เรามาแต่งกิ่งของกล้วยใหม่นะครับ กล้วยนี้เราจะตัดออกแล้วนะครับ จะเป็นปลูกฝรั่งแทนนะครับ ฝรั่งก็เริ่มปลูกแล้วประมาณเกือบหนึ่งร้อยต้นแล้วนะครับ นะครับบรรยากาศรอบๆก็ ประมาณนี้นะครับ ลูกกล้วยนะครับเราแต่งกิ่ง แต่งใบกล้วยใหม่ทั้งหมดเลยนะครับบรรยากาศ รอบๆก็ฝากกดไลค์กดตาม ติดตามให้ด้วยนะครับสวนมะพร้าวน้ำหอม W